ตึงเปียนะครับกล่าวสวัสดีครับคอบอลทุกๆท่านเลยนะครับก็ตื่นมาพร้อมกับรอยยิ้มกันอีกแล้วครับประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเมื่อวานนี้ผลงานหน้าช่องครับมาครบทุกทางจริงครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเบียดชนะทางด้านของโอลิมปิกลียงครับก็มาเฮแขนหนึ่งครับส่วนทางด้านของเจ้าบ้านครับริวสตอมเมื่อวานนี้ครับบอกเลยครับไม่ทำให้ผิดหวังครับถึงจะโดนนำก่อนนะครับแต่สุดท้ายครับก็เอาชนะทางด้านของอาเลซุนครับทีมบ๊วยตารางไปได้ถึง ห้า ประตูต่อ หนึ่ง เลยทีเดียวก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับเพื่อนๆ เอฟ ซี หน้าช่องด้วยละกันครับรวมถึงนะครับไฮไลท์ในหมู่บ้านของเราทั้ง เจ็ด หมู่บ้านครับเมื่อวานนี้ชุดโครงการ สาม ขุนพลนะครับเมื่อวานนี้มาครบเต็มระบบครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่กว่า สิบ ท่านเมื่อวานนี้ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันครับส่วนใครที่อยากจะลองครับเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับบอกเลยครับสายบอลสดไม่ควรพลาดครับโครงการ สาม โครงการ สี่ วันนี้ครับจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับหรือว่าบอลนอกกระแสวันนี้ครับบอกเลยครับจัดหนักแน่นอนครับใครยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวเดียวกันครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับพร้อมรับเสื้อกีฬาสวยๆครับไปใส่กันคนละหนึ่งตัวกันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลมันๆนะครับประจำหน้าช่องครับประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีนี้ครับเราไปดูคู่แรกกันเลยแล้วกันครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่ระหว่างครับทางด้านของทันนาวานะครับทีมอันดับที่แปดครับจากลีกเมสตีลิกาครับประเทศเอสโตเนียครับจะพบกับทางด้านนะครับทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านพิวนิกนะครับทีมจากลีกนะครับอัมเมเนียพรีเมียร์ลีกกันเพื่อนผลงานในเกมนัดแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของพิวนิกนะครับที่เอาชนะทางด้านของทานาวาไปได้ถึง สอง ประตูต่อศูนย์นะครับเรามาดูผลงานช่วงหลังครับของทั้งสองทีมมาเลยแล้วกันครับเริ่มกันที่ทานาวากันก่อนแล้วกันครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดครับก็ต้องบอกเลยว่าย่ำแย่สุดๆนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับรวมทุกรายการนะครับเป็นการชนะมาหนึ่งเกมครับที่เหลือนะครับเป็นการแพ้รวดมาสี่เกมเลยทีเดียวครับก็ต้องบอกเลยนะว่าผลงานย่ำแย่มากๆครับสำหรับทางด้านของทันนาวาครับส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านพิวนิกนะครับบอกเลยครับว่าผลงานเนี่ยค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวครับห้าเกมหลังสุดนะครับรวมทุกรายการครับเป็นการชนะสามครับเสมอไหนเสมอกันมาหนึ่งแพ้มาหนึ่งเกมครับและคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศนะครับเขายกให้ทางด้านของพิวนิกนะครับเกมนี้ครับจะต้องชนะถึงสองประตูครับถึงจะได้เฮกันเพื่อนเกมนัดแรกนะครับเอาชนะมาถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับเกมนัดนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าทางด้านของทันนาว่าครับสี่เกมหลังสุดเนี่ยเขาไม่สามารถทำประตูใส่ทีมไหนไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวครับรวมถึงทางด้านของพิวนิกนะครับก็ต้องบอกเลยผลงานนะครับทำดีมาได้อย่างต่อเนื่องครับยี่สิบเกมหลังสุดนะครับรวมทุกรายการเนี่ยเขาแพ้ไปแค่สองเกมครับที่เหลือนะเป็นการชนะไปสิบหกเกมครับเสมอไหนเสมอกันไปสองครับยังไงถ้าวัดถึงเกรดบอลครับแล้วก็คุณภาพของทีมครับยังไงผมยังมองว่าพิวนิกครับดูดีกว่าทันนาว่าในทุกๆมุมครับยังไงคู่นี้วัดใจครับเชียร์ทางด้านของพิวนิกครับการันตีหนึ่งประตูครับไปรอลุ้นประตูที่สองครับเฮกันลั่นๆได้เลยครับสำหรับคู่นี้กันเพื่อนเราดูคู่ต่อมาครับยังอยู่ในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกคู่หนึ่งครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้ากันเพื่อนคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเซนต์แพทริกครับทีมอันดับที่สองครับจากลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านครับดูเดแรงครับทีมอันดับที่สองครับจากลีกลักเซมเบิร์กดิวิชั่นครับเพื่อน เราดูผลงานครับในเกมนัดแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเซนต์แพทริกนะครับที่บุกไปแพ้ครับทางด้านของดูเดแลงครับมาถึง สอง ประตูต่อหนึ่งครับถือว่าเกมนี้ครับไม่มีอะไรจะเสียครับผมบอกเลยครับต้องเปิดหน้าแรกกันอย่างแน่นอนครับเซนต์แพทริกไม่อยากตกรอบครับจะต้องได้ประตูแรกเนี่ยมาไวครับสำหรับวันนี้ครับเพื่อนเราดูผลงานครับช่วงหลังกันก่อนเลยละกันครับสำหรับทางด้านของเซนต์แพทริกครับทีมจากไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกกันเพื่อนห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเป็นการชนะสองครับเสมอไหนเสมอกันไปสองแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมเซนต์แพทริกนะครับเกมนี้ครับค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวครับไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวกันเพื่อนแนวรับวันนี้ครับจะส่งทางด้านของแฮร์รี่ครับบ็อกซ์แบงค์นะครับยืนเป็นตัวหลักครับมิดฟิลด์แดนกลางครับเป็นด้านของคริสฟอร์เรสเตอร์นะครับและแนวรุกหน้าคู่นะครับใช้งานทางด้านของเจคครับมาลานี่ครับยืนคู่กับทางด้านของอดัมเมอร์ฟี่ครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้กันเพื่อนจะพบกับทางด้านครับทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านดูเดแลงครับทีมจากลักเซมเบิร์กกันเพื่อนผลงานช่วงหลังครับห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับเป็นการชนะสองครับแพ้สองเสมอไหนเสมอกันมาหนึ่งครับเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะทางด้านของเซนต์แพทริกครับมาได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งครับในถิ่นของตัวเองกันเพื่อนส่วนตัวหลักวันนี้ครับมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บครับในเกมแนวรับครับจะขาดนะครับทางด้านของทอมกริสวิตตี้นะครับรวมถึงทางด้านของโจเลสมอนครับที่มีอาการบาดเจ็บครับหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมแน่นอนกันเพื่อนส่วนตัวหลักวันนี้ครับก็จะเป็นทางด้านของคีโน่ครับแดลอสนะครับยืนแนวรับครับมิดฟิลด์แดนกลางครับเป็นทางด้านของฟานลิงเกนครับและแนวรุกวันนี้ครับเป็นทางด้านของยาคูลูนะครับเลอเมอร์นะครับลงเป็นตัวหลักในเกมนี้กันเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศครับเขายกให้ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเซนต์แพทริกครับเกมนี้จะต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะโอเคกันเพื่อนเมื่อไหนเหมือกันนะครับหรือว่าแพ้ครับเจ้าบ้านเซนต์แพทริกเนี่ยบอกเลยนะครับตกรอบแน่นอนครับยังไงคู่นี้ครับด้วยผลงานในบ้านของเซนต์แพทริกนะครับหกเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับเซนต์แพทริกไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการชนะห้าครับเสมอไหนเสมอกันมาหนึ่งครับบวกกับนะครับทางด้านของดูเดแลงครับในเกมเยือนเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าผลงานย่ำแย่สุดๆครับสามเกมล่าสุดที่ออกไปเยือนนะครับแพ้รวดมาสามเกมครับยังไงคู่นี้เซนต์แพทริกไม่มีทางเลือกครับขอวัดใจเลยแล้วกันครับเชียร์ทางด้านของเจ้าบ้านครับเซนต์แพทริกเกมนี้การันตีหนึ่งประตูครับและนี่คือสองทีมหน้ากล้องนะครับประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีแบบนี้ครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันครับส่วนใครที่อยากจะได้โครงการสวยๆนะครับบอกเลยครับในหมู่บ้านของเราครับจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนแน่นอนครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ครับมีทางเข้าอยู่กันเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้ครับผมขอให้เพื่อนครับเชียร์บอลให้สนุกแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าไลฟ์สดครับช่องโอมตัวตึงฟุตบอลเวลาบ่ายสามโมงครึ่งครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ